เอาละนอตั้งบ้านก็คือกำลังใจได้มีสปะอันอย่างที่บักเคยหันก็มาหันเห็นนี่นะอันคุณครูบอกว่าสักครั้งหนึ่งฉันอยากมามอบความสุขให้กับทุกท่านสอนหนังสือห้าสิบกว่าปีแล้วขอมาเป็นแดนเซอร์บ้างอยากอวดของดีก็ถามว่าแพ้ใครหันนี่นะครับเนาะแต่ท่านมาก็ยินดีแหละครับไปต่อที่อำเภอบ่อเกลือสักหน่อยหนึ่งนะครับท่านเป็นสมาชิกสภาอบต.บ่อเกลือเหนือนะครับ ท่านจะมาพร้อมกับบทเพลงบ่อยากเจอหน้าคู่กรณีโดยศิลปินมนแคนแก่นคูณนะครับชื่อทีมคือสาวเหลือน้อยสำหรับทีมแดนเซอร์พบกับคุณทรธีรเทพอุ่นทินสมาชิกสภาอบต.บ่อเกลือเหนือเชิญครับ
Ba-dum bum ba-dum ba-dee-dee-da bum ba-dum ba.
บ่ต้อง มา นึกภาพเขาเคียงคู่เธอ ยังเผลอลำเค็ญ อย่ามาให้เห็นภาพจริงเลยนะ
อุบัติเหตุหัวใจทุกกรณีนะประกันไม่จ่ายใช่ไหมครับท่านสวัสดีครับทุกคน ทราบมาว่ามีแดนเซอร์กิตติมศักดิ์ วี ไอ พี ปะปนอยู่ในนี้เขาคือใครอ่ะเชิญมาด้านหน้าครับเชิญฮะเบอร์ห้ามารับพวงมาลัยน้ำใจก่อนเลยนะครับเชิญครับมาครับ ทุกท่านครับเราอยู่ในทีมที่ห้าแล้วนะตอนนี้นะครับจากบ่อเกลือเหนือนะครับนำโดยนะครับท่านนายกองค์การบริหารส่วนตำบลบ่อเกลือเหนือก็คือท่านนายกอบตสนิทช่างเงินนะครับ นี่รับรางวัลก่อนหางเครื่องจะไม่มีใครมากันเลยใช่ไหมครับทราบมาว่ามีภริยาของท่านปออาวุโสอยู่นี่ได้ด้วยใช่ไหมครับ ฝั่งไหนจ๊ะยกมือหน่อยได้ไหมจ๊ะ <laughs> มาคุยกันกับเราอย่างเป็นทางการนิดหนึ่งอ่ะเชิญครับมีนักร้องกิตติมศักดิ์แล้วก็มีหางเครื่องกิตติมศักดิ์ก่อนอื่นแนะนำตัวอย่างเป็นทางการนิดหนึ่งนะครับ
สวัสดีครับผมชื่อนายธีรเทพอุ่นทิน จากตำบลบ่อเกลือเหนือครับ
ครับผมซ้อมกันมานานไหมครับท่าน
ก็ประมาณอาทิตย์หนึ่งครับ
โอ้หลายวันอยู่นะบ่อยากเจอหน้าคู่กรณีแต่ที่แน่ไปไปหาหางเครื่องมาจากไหนเยอะแยะเต็มเวทีขนาดนี้ผมว่าอบจเยอะแล้วนี่อบจเห็นก็ สะพรึงน่ากลัวมากนะครับไปหามาจากไหนครับท่าน ใครเป็นหัวหน้าคณะช่างฟ้อนยกมือคนนี้เลยใช่ไหมครับ เออ อ้าวปอว่ามา อ่ะแนะนำนิดนึงครับไปเรียกหางเครื่องมาจากไหนกันบ้างนี่นะครับสมัครหรือหรือว่ายังไงอย่างเงี้ยครับ
ไม่ค่ะเอ่ออาสาค่ะจิตอาสาค่ะ
อาสามาเลยเพราะอยากเต้นอยากโชว์อยากจะโชว์ของดีอยากบอกเกลือเหนือใช่ไหมครับ
ก็มาจากสอบตแล้วก็พนักงานแล้วก็กลุ่มแม่บ้านค่ะ
มาจากหลายๆที่เลย
ค่ะ
ร่วมด้วยช่วยกันนะครับมั่นใจแค่ไหนทีมหางเครื่องของเราครับชื่อทีมว่าสาวเหลือน้อยตั้งชื่อตรงกับทีมมากเลยนะครับใครเป็นคนตั้งชื่อทีมมั่นใจว่าจะเอาที่อะไรครับวันนี้
ค่ะ ให้ถามสมาชิกที่หนึ่งค่ะ
เอาที่หนึ่งขอให้โชคดีอ่ะอ้อนคะแนนรอบสุดท้ายทุกท่านอย่าลืมกติกาของเราแม้ว่าแต่ละทีมสมมติเบอร์หนึ่งเบอร์สองเบอร์สามเบอร์สี่จะผ่านไปแล้วไปซื้อพวงมาลัยให้ได้ต่อเนื่องแค่บอกว่าท่านจะซื้อพวงมาลัยให้กับหมายเลขอะไรเท่านั้นฮะอ้อนคะแนนสุดท้ายหน่อยทักทายพี่น้องประชาชนที่บ้านที่บ่อเกลือที่กำลังดูไลฟ์สดหน่อยก็ได้เชิญครับ
กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกคนที่เคารพรักทุกท่านที่มาในงานในค่ำคืนนี้ครับ ขอบพระคุณมากๆครับ
ขอบคุณครับขอให้โชคดีนะครับทุกท่านขอบคุณครับ ทีมสาวเหลือน้อยนะครับขอบคุณครับอ่ะพักผ่อนด้านหลังเวที